สนุกคิด Yeah. That's right. Come on, come on, come on. สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
ครูสุนิสาครับครูสุนิสาครับ
ครูสุนิสา
ครูสุนิสาครับ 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 ครูครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ เราจะตะโกนกันทำไมอ่ะออดก็มี
งั้นเดี๋ยวนาดาไปกดออด
ออด
มุกอะไร
นั่นไงคะครูสุนิสา
ครูสุนิสา
ไม่ต้องแอบหรอกครับ
โอ้ยเด็กๆช่างคิดช่างสังเกต
มานี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเด็กๆมีอะไรพิเศษจ้ามาหาครูถึงบ้านเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่อยู่บ้านตัวเองเราเปลืองไฟ ล้อเล่นค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะครู คือว่าอย่างนี้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ย คือว่าพี่ต้นเนี่ยเขาสอนพวกเรา3คนเรื่องภาวะโลกร้อนนะคะ และทีนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็อยากรู้อีก เห็นว่าบ้านคุณครูอยู่ใกล้อะค่ะ พวกเรา3คนก็เลยอยากจะให้คุณครูช่วยสอนหน่อยอะค่ะ
ภาวะโลกร้อนเหรอ ครูจะสอนเรื่องอะไรดีนะ แล้วพี่ต้นเนี่ยเขาสอนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วล่ะไหนเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ
คือเป็นถุงผ้ากับแผ่น แล้วตอนแรกแล้วก็
สวัสดีครับน้องๆแหม นี่ขนาดวันหยุดเราเด็กช่างคิดช่างสังเกตยังไม่หยุดที่จะแสวงหาความรู้แถมยังจะให้สอนเรื่องภาวะโลกร้อนเพิ่มเติมซะด้วยแสดงว่าเด็กๆเข้าใจแล้วนะครับว่าปัญหาโลกร้อนเป็นปัญหาสำคัญระดับโลกถ้าอย่างนั้นรอช้าไม่ได้แล้วรายการช่างคิดช่างสังเกตวันนี้เสนอตอน ต้นไม้ลดโลกร้อน
พวกเราทุกคนเนี่ยนะปั่นจักรยานมาเนี่ยดีมากเลยจ้ะ
ก็พวกเราอยากช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไงครับ
ว้าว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 โอ้ ดีมากเลยแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงเจ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะจะถูกกล่าวถึงในฐานะตัวการสำคัญที่ทำให้ชั้นเรือนกระจกนั้นเนี่ยเข้มข้นขึ้น แล้วทีนี้เด็กๆรู้จักเจ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันมากน้อยแค่ไหนจ๊ะ
แชมป์ก่อนครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นก๊าซที่ไม่แน่ใจและ
โหยแชมป์ไม่ไหวเลยเนี่ย มาเดี๋ยวนะดาอธิบายให้ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะ เป็นก๊าซที่จะ เอ้ย นึกไม่ออกแล้วค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพวกเราทุกคนเนี่ยนะ ไปทำความรู้จักกับเจ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันให้มากขึ้นดีกว่า
คาร์บอนมีการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนไปมาระหว่างบรรยากาศพื้นดินและก็มหาสมุทร โดยมีการรักษาสมดุลของปริมาณคาร์บอนในบรรยากาศตามธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า วัฏจักรคาร์บอน กระบวนการสังเคราะห์แสงและกระบวนการหายใจของพืช ต้นไม้จะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือว่าเนื้อไม้ โดยที่มีแสงแดดและก็น้ำเนี่ยแหละครับ ช่วยในการสังเคราะห์แสงทำให้ได้ก๊าซออกซิเจนออกมา ตามสมการนี้ครับ น้ำบวกด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับคาร์โบไฮเดรตบวกออกซิเจน ในขณะที่กระบวนการหายใจของพืช ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในตอนกลางคืนเนี่ยพืชก็จะใช้ก๊าซออกซิเจนในกระบวนการหายใจเพื่อสร้างพลังงาน โดยที่พืชก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ตามสมการนี้ครับ คาร์โบไฮเดรตบวกออกซิเจนเท่ากับคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำบวกพลังงาน การดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศโดยมหาสมุทร นอกเหนือจากพืชบกที่ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วนะครับ พืชน้ำอย่างเช่น สาหร่าย แพลงก์ต้นพืช ก็ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อสัตว์น้ำมากินพืชเหล่านี้เข้าไปนะครับ คาร์บอนก็จะไปสะสมอยู่ในตัวสัตว์น้ำนั้นต่อ เมื่อพืชและสัตว์ตายลง ก็เกิดการทับถมกันในสภาวะที่เหมาะสมเป็นเวลานานนับล้านปีเลยซากพืชซากสัตว์เหล่านั้นแหละครับ ก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิล อย่างเช่นถ่านหิน น้ำมัน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ ภูเขาไฟระเบิด ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์คืนสู่ชั้นบรรยากาศ การระเบิดของภูเขาไฟนะครับ ถือเป็นกระบวนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตามระบบการรักษาสมดุลของคาร์บอนตามธรรมชาติ เนื่องจากว่าเป็นการปลดปล่อยคาร์บอนที่ได้สะสมเอาไว้ในชั้นหินมายาวนาน กลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศแล้วครับ การย่อยสลายของสารอินทรีย์ซากพืชซากสัตว์ ในกลไกธรรมชาติเนี่ย การที่สัตว์กินพืชเป็นอาหาร ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการสะสมคาร์บอนเอาไว้ในร่างกายของสัตว์นะครับ และทีเนี้ยเมื่อสัตว์หรือว่าต้นไม้ตายก็เกิดการย่อยสลายเน่าเปื่อย ทีนี้แหละก็จะเป็นการคืนคาร์บอนกลับสู่ชั้นบรรยากาศ ถือเป็นการรักษาสมดุลคาร์บอนตามธรรมชาติเช่นกัน
พันปี
หมื่นปี
ร้อยปี
พันปีไง
พันปี
แน่
เอ้ย
แน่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  กำลังชมว่าครูเนี่ยสวยเหมือนสาวพันปีอยู่แล้วสิ
ไม่ใช่ค่ะครู คืออย่างนี้ค่ะ พวกเราสามคนเนี่ยกำลังนั่งคิดว่าในการเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนจากซากพืชซากสัตว์เนี่ยให้กลายเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ย มันจะใช้เวลาสักกี่ปี ซึ่งคำตอบที่แท้จริงเนี่ย โอ้โห ชัวร์ป้าๆมันก็ต้องหมื่นปีอยู่แล้ว
โอ้ยพันปีค่ะ ไม่ใช่หมื่นปี
หมื่นปี
พันปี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 
หมื่นหมื่นหมื่นปีมัน
ไม่ต้องเถียงกันจ้ะผิดหมดเลย โลกของเราเนี่ยนะใช้เวลานานเป็นล้านล้านปีเลยทีเดียว
โอ้โห
ปิดปากก่อนนะจ๊ะ แล้วฟังต่อจ้ะโลกของเราเนี่ยนะใช้เวลานานหลายล้านปี ในการเปลี่ยนคาร์บอนจากซากพืชซากสัตว์ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิล แต่มนุษย์เราเนี่ยแหละใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีนะนำเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยมาเผาไหม้ในกระบวนการอุตสาหกรรมและการขนส่งจ้ะ
อุ้ยถูกเป๊ะเลยครับ ครูสุนิสา การกระทำของมนุษย์นี้ส่งผลให้วัฏจักรคาร์บอนตามธรรมชาติเสียสมดุล ธรรมชาติไม่สามารถจะหมุนเวียนคาร์บอนที่เกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงจากกิจกรรมมนุษย์ได้ทันแล้วครับ ปริมาณคาร์บอนในชั้นบรรยากาศมันก็เลยสูงขึ้น ก๊าซเรือนกระจกมันก็เลยเข้มข้นมากขึ้น เก็บกักความร้อนได้มากขึ้น อุณหภูมิของโลกถึงได้สูงขึ้นสูงขึ้นอย่างไรล่ะครับน้องๆ
อืคุณครูคะพอได้ออกมานั่งข้างนอกแบบนี้เนี่ย รู้สึกแบบ
เอามานี่เขาเห็นก่อน
แต่เราแตกก่อนนะ
เอามาเล่นเลย
สองคนนั่นเขาแย่งอะไรกันนะจ๊ะ
อ๋อ คือว่าเห็นเขาบอกว่าเห็นโทรศัพท์คุณครูที่เพิ่งซื้อมาใหม่อะค่ะ เขาบอกว่าสวยดีก็เลยแย่งกันดูอะค่ะ สงสัยอยากได้
<laughs> ครูไม่ได้ซื้อ ส่งซองเปล่าแชมพูไปชิงโชคก็ได้โทรศัพท์มานี่แหละ
จริงเหรอคะครู
เอามาเล่นเลยเห็นก่อน
แย่งกันใหญ่เลย
เด็กๆหยุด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  หยุดแล้วก็มันนี่เลยทั้งสองคนเลย
แต่ละคน
เอามา
เดี๋ยวจ้าครูคิดว่าครูจะต้องทำให้ทุกคนเนี่ยนะเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหน่อยแล้วแหละ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยล่ะครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับระบบเศรษฐกิจในปัจจุบันกันนิดนึงดีกว่า ประเทศไทยใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ซึ่งเป็นระบบที่สนับสนุนการประกอบธุรกิจ แม้ระบบนี้จะมีข้อดีที่ทำให้เกิดการขยายตัวทางการค้านะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเมื่อธุรกิจขยายตัวก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น ผลที่ตามมาก็คือผู้บริโภคนี่อาจจะตามไม่ทัน ไม่รู้หรือว่าถูกหลอกโอ้ยรวมไปถึงมีความเผลอเรอเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ทันได้คิด เนื่องจากว่าคนเราอยู่บนพื้นฐานของความอยากครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากมีอยากได้อยากสวยอยากสารพัดจนลืมถามตัวเองไปว่ามันจำเป็นไหมเนี่ย ก็เลยอาจจะนำไปสู่การเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ที่สำคัญครับทำให้โลกใบนี้ร้อนขึ้นด้วยนะครับ ยังไงอะเหรอ นี่เลย ตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าเราซื้อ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 มากมายเท่าไหร่แบบเดิมคิดแบบนี้นะครับ แค่เหล่าบรรดาพวกหีบห่อถุงที่บรรจุสิ่งของเหล่านี้โอ้ยมันก็จะมีมากมายตามมา แล้วสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นขยะ และไอ้เจ้าขยะเหล่านี้แหละครับ ที่มันมีส่วนทำให้โลกร้อน เอาใครอยากรู้ว่าเกี่ยวยังไงอดใจรอนิดนึงนะ แต่ตอนนี้มารู้จักกับเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชี้แนวทางการดำรงชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสแก่ชาวไทย เพื่อเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน หลักเศรษฐกิจพอเพียงมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงดังนี้ครับ ก็คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ความพอประมาณก็หมายถึงความพอดีที่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ส่วนความมีเหตุผลก็หมายถึงการใช้หลักเหตุผลในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ เอาลองมาดูตัวอย่างของสองหลักนี้กันนะครับ น้ำหวานทำมือถือหายก็เลยซื้อเครื่องใหม่ ซึ่งมีลูกเล่นใหม่ล่าสุด น้ำฟ้าซึ่งเป็นเพื่อนเห็นเข้าอุ้ยเลยอยากได้บ้างกำลังจะไปซื้อ แต่ว่าคิดไปคิดมาแหม ฐานะของเรากับเขาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าซื้อแล้วก็โอ้ยพ่อแม่เราอาจจะเดือดร้อน น้ำหวานน่ะเขาซื้อก็เพราะว่าของเขาหาย แต่ว่าของน้ำฟ้ามีอยู่แล้วนะ ถึงเก่าแต่มันก็ยังใช้ได้นี่เราต้องแยกความต้องการของเราออกจากความต้องการของคนอื่น สุดท้ายตัดสินใจไม่ซื้อดีกว่านะ นี่ถ้าน้องๆทำได้แบบน้ำฟ้านะครับ ก็แสดงว่าเป็นคนมีความพอประมาณ แล้วก็มีเหตุมีผล ส่วนน้องน้ำฟ้าเนี่ยนะครับเขายังช่วยลดโลกร้อนอีกด้วย เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์อย่างคุ้มค่า เนื่องจากว่าการผลิตมือถือใหม่มาสักเครื่องหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันสูญเสียพลังงานและก็ทรัพยากรหลายอย่างเลยแหละ หลักสุดท้ายก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงรอบตัว ตัวอย่างเช่น น้ำหวานมีเงินใช้เยอะแยะ เพราะว่าพ่อแม่มีธุรกิจใหญ่โต ความจริงนะครับน้ำหวานจะใช้เงินแค่ไหนก็ได้ แต่น้ำหวานเข้าใจหลักการมีภูมิคุ้มกันที่ดีของเศรษฐกิจพอเพียงตามอย่างที่คุณครูสอน ก็เลยทำให้รู้จักเก็บออม แล้วก็ใช้เงินอย่างรู้คุณค่า เพราะว่าน้ำหวานเขาคิดว่าวันข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจมันอาจจะแย่ และก็กระทบกับธุรกิจของครอบครัวของตน แต่ทั้ง3หลักนี้จะเกิดขึ้นได้นั้นก็ต้องอาศัยความรู้และคุณธรรมเป็นเงื่อนไขพื้นฐานละครับ อาศัยความรู้ก็เช่น น้องๆได้ดูรายการช่างคิดช่างสังเกตแล้วก็เกิดความรู้แล้วว่าตัวเองน่ะมีส่วนช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ยังไงบ้างก็ปฏิบัติตามไป ส่วนมีคุณธรรมก็ตัวอย่างเช่นอย่าไปเบียดเบียนโลกนี้ด้วยการทำลายสิ่งแวดล้อมยังไงล่ะครับ
แล้วหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนไหมครับ
แน่นอนที่สุดจ้ะเพราะว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละจะทำให้เรารู้จักการบริโภคอย่างยั่งยืนซึ่งเราจะต้องเลือกที่จะบริโภคด้วยโดยที่เราจะต้องลดการใช้ทรัพยากรให้น้อยลงลดการสร้างมลพิษให้น้อยลงด้วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะมันส่งผลกระทบต่อโลกไม่มากก็น้อยจ้ะ
เห็นไหมสองคนนี้กำลังทำผิดกฎหลักเศรษฐกิจพอเพียงอยู่
ขอโทษครับ
<laughs>
เอ๊ะแล้วแชมป์เมื่อกี้อ่ะ ได้ยินว่าใครบ่นว่าอยากได้เหมือนกัน
อืมใช่
แหม คนเราก็ต้องมีกิเลสบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
พวกเราอะนะยังเด็กอยู่เลยยังไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์หรอกจ้ะมันสิ้นเปลืองเปล่าๆเนาะ
อืม
เอ๊ะว่าแต่ครูซื้อมาแพงไหมคะ
อืม
เออ แพง แพงมากด้วย
ฉลาดใช้ฉลาดซื้อ น้องๆครับการที่เรารู้จักคิดก่อนซื้อก่อนใช้ทุกครั้งเนี่ยมันมีส่วนช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับเพราะว่าเราจะมีสติอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราจะซื้อจะใช้ต่อไปเนี่ยมันทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าหรือว่าเราเลือกทำลายสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดแล้วหรือยังครับ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแรงทนทานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ขณะใช้ไม่ก่อให้เกิดขยะและมลพิษพอเลิกใช้ก็ไม่เกิดขยะหรือว่ายากลำบากในการกำจัด ซื้อของให้น้อยลงถามตัวเองก่อนซื้อทุกครั้งว่าเราจำเป็นต้องซื้อสิ่งนั้นจริงหรือเปล่า เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นสินค้าที่ได้รับสัญลักษณ์ฉลากเขียว
บ้านครูนี่ปลูกต้นไม้เยอะดีนะครับเย็นดี
หืมคงไม่เยอะเท่ากับบ้านลุงของแชมป์หรอกอ๋อ อยู่แถวนี้เองนี่
ก็ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปบ้านลุงของแชมป์กันดีกว่าจะได้เย็นชื่นใจ
อืม
นดาจ๊ะอากาศนะไม่ใช่น้ำหวาน
<laughs> อืมงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเถอะ
ไป
ไปไปไป
ซ้ำซ้อน
เอ๊บ
ครูขอซ้อนไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวครูว่ามันดูแปลกแปลก
แปลกมาก
ครูควรปั่นและนดาซ้อน
ครูควรปั่นและนายสอน
ใช่คิดอยู่เหมือนกันมา สลับ มาลงมาเดี๋ยวครูปั่นเอง มา
ไป
โอเคพร้อม เดี๋ยวคือครูก็ว่ามันยังแปลกๆอยู่วะ
อืม
ครูยังไม่ได้อาบน้ำ
เออใช่เฮ้ยไม่ใช่ คือครูอาบแล้ว แต่ คือมันเปลืองชุดมันเปลืองเสื้อผ้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่านะจ๊ะ เด็กๆเนี่ยนะนำไปก่อนเลยเดี๋ยวครูตามไปโอเคไหม
ได้ค่ะครูไปแชมป์ระดาไป
โอเค อ่ะขึ้น
แชมป์
ระหว่างที่รอคุณครูและเด็กๆมาพบกันที่บ้านสวนลุงของแชมป์นั้น เรามาช่วยกันลดเมืองร้อนด้วยการลดขยะในเมืองกันนะครับ ตอนนี้หลายคนคงข้องใจว่า เอ๊ะแล้วขยะเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับก๊าซเรือนกระจกได้ยังไงใช่ไหม การย่อยสลายขยะโดยจุลินทรีย์ที่ไม่ใช้ออกซิเจน มันทำให้เกิดก๊าซมีเทน ซึ่งจัดเป็นก๊าซเรือนกระจก การเผาขยะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไนตรัสออกไซด์ การขนส่งขยะจากบ้านเรือนไปยังแหล่งกำจัดขยะ ก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงที่ใช้ในการเดินทาง อุ้ย ปริมาณขยะยิ่งมาก ยิ่งเปลืองพลังงาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขนส่งด้วย
ทำไมครูยังไม่มาอีก
หรือว่า ครูจะปั่นจักรยานไม่เป็น
มาแล้วจ้า เด็กๆ ทางนี้ นี่ <laughs> ว่ายังไง ขอโทษทีนะจ้าที่ช้า เมื่อกี้ติดกองผักตบอ่ะ
เออครูคะ นึกว่าครูจะขี่จกยอมาซะอีก
โอ้ครูสุนิสาเนี่ยนะ ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วจ้า
เฮ้ยอากาศที่นี่นี่เย็นชื่นใจจริงๆเลยนะคะ เราย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่กันเลยดีไหมพี่รุตู่
<laughs> คุณครูคะว่าแต่ว่าทำไมในเมืองเนี่ยถึงได้ร้อนร้อนมากกว่าที่นี่อีกอะคะ
สาเหตุที่พื้นที่ในเขตเมืองมีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นที่ในชนบทเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเมืองมีการใช้พื้นที่อย่างหนานแน่น มีตึกสูงมาก มีการปูทับพื้นดินด้วยคอนกรีต ซึ่งเป็นตัวสะท้อนความร้อนกลับขึ้นมาทำให้อากาศเนี่ยมันยิ่งร้อนมากขึ้น แตกต่างจากพื้นที่ในชนบทนะครับ ที่ยังเป็นทุ่งโล่งกว้าง มีต้นไม้ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ และก็คายน้ำช่วยให้อากาศเย็น ต้นไม้เนี่ยก็เลยเป็นส่วนประกอบสำคัญของเมือง ความเขียวขจีของต้นไม้ ช่วยให้เมืองมีความร่มรื่นสวยงามน่าอยู่
เด็กๆจ๊ะครูมีคำถาม ไต่อะไรขึ้นสูงยิ่งเย็น
ไต่ภูเขา
ผิด
ไต่หน้าผา
ผิด ยอมเถอะนะ เพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะจ๊ะก็คือ ไต่ไม้ย่นต้นไม้ใหญ่
ครูคะก็ถือว่าเราไปดูประโยชน์ของไต่ไม้ย่นต้นไม้ใหญ่ของครูกันเลยดีกว่าค่ะ
ประโยชน์จากต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ทำให้สภาพแวดล้อมเย็น สภาพภูมิอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเราเนี่ยนะครับการมีต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยลดความรุนแรงของอุณหภูมิอากาศในเวลากลางวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ โดยที่ดูดเอาน้ำจากใต้ดินขึ้นมาแปลงสภาพให้เป็นไอน้ำผ่านออกมาทางปากใบ
คุณครูคะ คือว่าตุ๊ตู่เนี่ยมีเรื่องสงสัยอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ คือว่าต้นไม้เนี่ยมันช่วยลดเมืองร้อนได้ยังไงอะคะ
พวกเราก็รู้นะครับว่ามันช่วยลดนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วยลดยังไงอะสิครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกเรามองไปทางนี้จ้า
ต้นไม้ช่วยลดเมืองร้อนได้ยังไงล่ะ ต้นไม้ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสง ถือเป็นแหล่งดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สำคัญ ใบของต้นไม้ช่วยกรองแสงแดดที่จะส่องลงมายังผิวดินโดยตรง เป็นการป้องกันการถ่ายเทความร้อนที่เกิดจากแสงแดดอีกด้วย ต้นไม้ช่วยกรองฝุ่นละอองได้อย่างดีเยี่ยมเลย ร่มเงาของต้นไม้ที่ทอดไปยังถนนและอาคารบ้านเรือนเนี่ยช่วยลดแสงสะท้อนและก็ลดความร้อนได้ด้วย และก็ยังช่วยให้รู้สึกสบายตา เนื่องจากว่าช่วยลดแสงสะท้อนจากพื้นถนน แถมสีสันของดอกไม้เนี่ยยังให้ความสดชื่นอีกด้วย
พี่รุตู่คะ พี่รุตู่ช่วยนาดาห่อของขวัญหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นาดาจะไปงานวันเกิดเพื่อนอะ
ได้เลยนะดา เอาแบบนี้ดีไหมเอาแบบว่าของขวัญกล่องใหญ่ๆ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็มีกล่องเล็กๆ เล็กๆ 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 ไปเรื่อยๆ แล้วพอเปิดออกมาเนี่ยของขวัญก็เล็กนิดเดียว ดีปะ
ไม่ดีจ้ะ เพราะว่า กระดาษทำจากต้นไม้ และถ้าเกิดว่าเราจะผลิตกระดาษทั้งหมด 1 ตัน เราจะต้องใช้น้ำมันทั้งหมด 300 ลิตร และไฟฟ้าอีก 1,000 กิโลวัตต์ชั่วโมง รวมถึงต้นไม้อีก 17 ต้น ดังนั้นเราควรจะนำขยะไปรีไซเคิล ก็จะสามารถช่วยลดขั้นตอนการใช้ทรัพยากรในการผลิตได้จ้า
โอ้โห
แล้วนาดาจะซื้ออะไรให้เพื่อน
ซื้อ
เอ้ยยังไม่ได้ซื้อเลย
แล้วทำไงดีล่ะเนี่ย
รู้แล้วนี่ไงต้นไม้
อ๋อ ดีมากเลย เพราะว่าเป็นของขวัญที่ไม่ต้องห่อด้วย
อ่ะ
โหขอบคุณมากนะแชมป์มีน้ำใจจริงๆโอ้ยเที่ยวแล้วเนี่ยกะจะเอารวยเลย
100 อืม
งั้นไม่จ่ายเป็นเงินได้ไหม เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะจ่ายเป็นแรงแทน แบบเดี๋ยวเราจะช่วยกันรดน้ำพรวนดินต้นไม้อย่างเงี้ย
<laughs> อะไร พวกเราอะไรปรึกษากันหรือยังเนี่ยฮะ โอ้โหล้อเล่นล้อเล่น แหมงอนสแก้มย้วยชนะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าจ้ะคราวนี้พวกเราจริงแล้วไปหยิบอุปกรณ์กันดีกว่าลุย ไปแล้ว
ต้นไม้เป็นของขวัญอันมีค่าของโลกใบนี้ พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นนี้ด้วยการไม่ไปทำลาย และที่สำคัญนะครับ จะต้องช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่สามารถลดโลกร้อนได้ เอาปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะครับน้องๆ
ช่างคิดและช่างสังเกต